เดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆกันนะครับผม โอเค ใบ stainless steel 7CR 17 MOV นะครับ ก็จะเป็น stainless steel ของประเทศจีนนะครับผม แบรนด์นี้ผลิตที่ประเทศจีนเป็นต้นกำเนิดอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ของแท้นะครับผม มีลายเป็นรูปแพะภูเขานะครับกำลังชนกันอยู่นะครับผม น่าจะอยู่บนภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอเค มาต่อกันที่ช่วงด้ามนะครับ ช่วงด้ามประกับด้านบนเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับผม มีหมุดยึดนะครับ อันนี้แกะไม่ได้นะครับผมต้องตีออกนะครับผม เขาจะเป็นแบบ handmade มานะครับ ไม่มีน็อตนะครับตัวนี้ เป็น stainless steel เหมือนกัน มีลายเป็นหัวแพะนะครับผม แล้วก็เป็นพวกไม้เลื่อยต่างๆนะครับผม มาที่ท้ายด้ามก็จะเป็นรูปแพะภูเขานะครับ เต็มตัวนะครับผม มีรูห่วงห้อยให้ด้านท้ายนะครับผม stainless steel เป็น 3CR 13 MOV ก็ น้องๆ 440C นะครับ ส่วนใบ 7CR 13 MOV นี่ก็ จะเป็นเทียบเท่า 440C นะครับผม แล้วแต่ว่าเหล็กก็จะเป็นแบบไหนนะครับ ยี่ห้อนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็กรุ่นนี้นะครับ เหล็กสเปค stainless steel นี้นะครับผม อันนี้ไม้แท้นะครับ หมุดทองเหลือง 2 ตัวนะครับ โอเค back lock นะครับ ล็อกด้านหลัง มันจะ กดก็จะกระดกขึ้นมาตึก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 นะครับ แน่นตึ๊บเลยนะครับผม ต้องใช้2มือนะครับ มีดนี้ ข้อเสียก็คือหนักอึกเลยนะครับสแตนเลสทั้งตัวเลยนะครับผม พอขึ้นมาปุ๊บมันก็จะตรึบล็อกอยู่ ถึงใช้งานได้นะครับผม โอเค มาดูอีกฝั่งนึงครับ มีคลิปเหน็บเข็มขัดมาให้นะครับผม ก็มีลายเหมือนฝั่งนู้นนะครับ คือแพะภูเขานะครับผม หัวแพะเหมือนเดิมแล้วก็ใบนะครับผม ใบเขาจะมี เส้นๆนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือผม มาลบเหลี่ยมทำคมเพิ่มให้ใหม่แล้วนะครับผม มันจะติดฝืดๆอยู่นิดนึงก็ทำให้มันลื่นแล้วก็ ถูกระหนังนะครับผม ถูกระหนังสะบัดกระหนัง ประมาณนั้น